บัดนี้เป็นครั้งที่22ตรงกับวันที่1ธันวาคมพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านางสาธนภัษศรีสิริโชคชัยขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอจริยบูชาแด่องค์พระขวามปติเทวราเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุมโมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรยัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตตาขัตฉันตุเทวดาสัทธมังมนีราชสัสุนันตุสักขะโมกทัง สักเคกามเจโรเปคิริสิขาราตเตจันตาลิเควิมาเนทิเปรัตเทจคามตรุวนาคาเนเคหาวัตถุมหิเเคเตพุมมมาจจยันตุเทวาชลาทธลวิสเมยักขันธพนาคาติดันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาธโวเมสุนันตตธรรมาสวนากาโวยมททนตาธรรมาสวนากาโวยมททนตาธรรมาสวนากาโวยมททนตาบทส่วนนำการสิทธิคถา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสเมหูตุสุปทานัตถิเมสรณังอัญญธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสเมหูตุสุปทานัตถิเมสรณังอัญญสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะ โสที่เมหของตุสุปทานบทส่วนมหากริโกนาโถติอาทิกาขถามหากริโกนาโถอัฐายะสัพปานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสจวัชเชนะมาหุนตุสัพุปตวามหากริโกนาโถหิตายะสัพปานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสจวัชเชนะมาหุนตุสัพุปตวา มหากริโกนาโถสุขายะสัพพปา,ปานินางปูเรตวาปารมีสภาปาโตสัมโพธิมุตมังเอเตน,นสัสจัวเชนนามาหุตุสัพุปัตวา บทส่วนมหาสมัยสูตรเอวามเมสุต,ตังเอกังสมยังพระควาสกเกสุวิหรารติกัปิลวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขูสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิขูสัตเตหิสัเพเหวอารันเตหิทัศหิจาโลกัตทาตุหิตเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาหุนติพระควันตังทัศนายะพิขูสังฆะยะอัตโขจตุน,นังสุทธาวาสก,กัยการนางังเทวนาเอตัาทัโหสิอยังโขงพระควาสกเกสุวิหาราติ กปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกูสังเคนะสัตทิงปัญจมเ <c oughs> าเตหิพิกูสัตเตหิสัพเพเหวะอรันเตหิทัสหิจารโลกาทาตุหิเทวตาเยผุยเยนะสันนิปิตาหุนติภควันตังทัศนายะพิขูสัง,งจะยันูนะมยามปีเยนะภควาเจนุปสังกะเมยามะอุปสังกามิตาวาภควาโตสันติเกปจิกาคาถาภาสวยยามติอัตโขตาเทวตาสยยถาปินามะ พลวาปุริโสสมะติตังวาพาหังภาษาเรยยาภาษาติตังวาพาหังสมิชเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราิตาภควาโตปุระโตปตุระหังสุอัตถโขตาเทวตาภควันตาพิวัเทตวาเอกมันตาทังสุเอกมันตาทิตาโขเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอีมังขาทางปัสสิมหาสมพโยปวันนสมิงเทวกายยาสมาคตาอาคัตัมมหาอีมังธรรมมาสมยังทักิตาเยวะอปะราชิตาสังันติ อาตโคอปาราเทวตาพระวตโตสันติเกอีกมังคาทางภาษิตตันตระพิกโวสมาธาหังสุจิตตังอัตโนโอุชุกะมากังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรขันติปนิตาติอาตโคอปาราเทวตาพระวตโตสันติเกอีกมังคาทางภาษิเชตวาคีลังเชตวปลาปะลิคังอินทกีรังอทัจจะมนเนชา เตจารันติสุทธาวิมาราจคุมตาสุทันตาสุโูนาคติอัตโกอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังกตาเสนาเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายยังปริปูเรสันติติอัตโกภควาพิขูอมันเตสิเยผูเยนาพิขเว ทศสุโลกะทาตุสุเทวตายสันนิปิตาหนติตถาคตังทัศนายาพิขูสังฆะเยปิเตพิคเวเหสุวัติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีปควันตานาอิตัปรามายวะเทวตาสันนิปิตาเฮสุงเสยยะถาปิมายังอิตาระหิเยปิเตพิคเวปวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีปควันตานาอิตัปรามายวะเทวตาสันนิปิตาภวิสันติ เสยยะถาปิมาหังเอตารหิอาจิกิสามีพิขเวเทวกายานังนามามิกิตติยสามิพิขเวเทวกายานังนามามิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสัตุกัางมนาสิกโรถาภาสิสามีติเอวันพันติติโคเตพิกขุปภควัตโตปัจจโสสุงภควาเอตัะทะโจอ สีโลกะมนุษย์กัสมียะถาภูมาตธาสิตาเยสิตาคิริขภะรังไปหิตตาสมาหิตาปุทูสีหาวะสัลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาเผยโยปัจเตยัตวาวเนกปิลาวัทเวตโตอมันตยิสัทธา สาวเกศาสเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิกโวเตจะตัปักมังกรุสุตววพุทธศาสศา,าสนาเตสามประตูระหุยานะอมนุษสานาทศาสนาอเปเกสาตัปมัตถขุงสหัสสาทัฐสตริชะตังเอเกสหัสสานางอมนุษสาน,า,สน,นามัทสุงอเปเกนตัปมัตถขุงที่สาสภาพุดาอาหุงตันจัสัพพังวภิญญาญาวะวะคิตตอนาจักุมาต,าตัดโต อมันต่ยิสัตถาสาวเกศส,สเนระเตเทวากายยาพิกันตาเตวิชานาถพิกวเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปปโสสัตตสหสาวยขาภุมมาก,กับ,บิลาวทวาอิทิมนโตชุติมันโตน้ำตัว,ตวยัสสินโนโมธัมานาภิกกมุพิคุนงังสิมิติวนัมชัสสหาสาหิมาวตายขาเนนตวนินโนอิทิมัตโตชุติมันโตน้ำตัว,ตว,ตวยัสสินโนโมนั <c oughs> <c oughs> บุตรธรรมนาอภิกรมพิขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสายยักขานันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมำตัวยสศิโนบุตรธรรมนาพิการมุงพิขุนังสมิติงวนังอิเจเตศุลสาสหัสายยักขานันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมำตัวยสศิโนบุตรธรรมนาพิการมุงพิขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมำตัวยสศิโนโมตรธรรมนาพิการมุงพิขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคะอิโกเวปุลสันมิเวสนังผืโยนังสตัสสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคะอิโกเวปโสปปาขะสมิติงวะนงังปู่นิมันจะที่สั่งราชาทตารัตโธปัสสติคันทพนังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตปิตตสะพะวุลธนมามหาพลาอิทิมตัชุดิมตัวนัวน,นตัวยะสสิโนงโมดธรรมนาีิกขมุงภิกูนังสมิติงวะนงัง ทักขีนันจัดทิสังราชาวิโรโหตประสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชยะชัชิโสปุตตะปิตัสสะพะวอนธนามามาพลาอิทิมตัตชุติมันั้นำตัวยะสัชินโหมธรรมนาภิกัรมมุภิขูนางสมิติวนังปชิมันจัดทิสังราชาวิรูปโคประสาสตินาคานาธิปติมหาราชยะชัชิโสปุตตะปิตัสสะพะวอนธนมามาภพลาอิทิมตัตชุติมันั้นำตัวยะสัชินโหมธรรมนาภิกัรมมุภิขูนางสมิติวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานางอธิปติมหาราชายะจัสิโสพุทธปิฏฐะพะวอนธนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตูนอมตัวยัสสิโนโอมุธม,มนาพิการมุมพิคุณนางสมิติวนังปุริมัติิสังทตราร,รัถโภคิเนนะวิรุณธโกปชิเมนะวิรุกขโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตรโรเตม,มหาราชาสมันตาจัตโโรทิสัททะมะนาอัตถังสุ วเอกไปลาวเทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจันนิกาสถามายากูเตนทุเวเตนทูวิภูจัวุโตสหะจันโนกมาเสโถวจะกินนุมันทุนิมันทุจะปันาโทปามิโยจะเทวสุตโตจะมัตติจิตตเซโนจะกันทะโผนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพารุสุริยาวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหาราชุพิ โมทมนาพิกามูพิขูนางสมิติงวนางอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตติกาลํมพลัสตราอาคูปยาคาสหายติพิยามุนาทตารฐาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันนมหานาโคโสปาขาสมิติงวนางเยนะคะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนมชับปตาจิตราสุปันนอิติเตสนามังอภยันตานระ นาคาอราชานมาสิสุปันตโตเขมะมะกาสิพุทโธสันนหาหิวจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปันนาสารนัมมกังสุพุทธังชิตาวิราหัตเถนะสมุทาสุราสิตาพาตโรวาส,สาวัตเสเต,เต อิทิมโตยสัสสินโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานาเวกาสาเวปจิตติสุจิตติจัปหาราโทนมุจิสหสตัญจ่าพลิปุตานาังสัพเพเวโ,โรจนามกาสันนายทิวาพลิงเสนางราหูพัธทธมุปปะขมูสมโยธานิพันเตพิขูนางสมิติงวานางอาปูจัตเทวาปัทวีจเตโชวายโยตถาขมูวรุณาวารุณาเทวาโสมโมจายาสาสหเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายสัสสินโนทัเสเตตัฏากา,า,ายาสัพเพนนตะวน,นินโน อิทธิมันตุชุดิมันตุน้ำตัวยะสัชินโนมธรรมนาภิกกรมูภิกขูนางสิมิติวงศนางเวณทูจัตเทวาสหารีจัสมาจัตทุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทัมมคูปรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมะคูปรคิตานักตานิปุรคิตวาอคูมันทวราหกกาวสุนังวัชวโอเสธโถสโกปขาปุรินโตทาเสตเตทละทากายาสัพเพนันตัววนิโนอิทิมันโตุชุติมันโตวานัมโตัวยะสัชินโนมธรรมนาภิกกรมุภิกขุนางสมิติวงศนัง อฐาคูสาภูเทวาชลมกิสิคาริวาอริฏกาจะโรชาจะอุมมาปุพานิพสิโนโวรุณาสหาธรรม,มจะอจตตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวัสะวะเนสิโนทัเสเตทะรทากาย,ยาสัเพเทนตนตะวินโนอิทิมันโตชุดติมัตโตน้ำตัวยะสินโนมัธมนาภิกขุภูมิภูนังสิมิติวะนัง S.> สมนามหา ates, สมาานามนุสามนุษสุตมาคิขาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปัทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจรุหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสิโนทัสเสตเตจัตธากายะสัพเพนันตะวันิโนอิทิมัโตชุติมันโตนันโตยสัสิโนวัฒมนาปิการมุปิขุนังสมิติงัวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขาณสาสหะโอทาตะไคยะหาปโมกขาอาคูเทวาวิจขนาสถามตาหาราคชามิสกาจยะสัสิโนทันนยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภวิสติ ทาเสตเตทัรทากายยาสัพเพนะะตาวนิโนอิทิมันตชุติมันตวน้มันตัวยาสสสินโนวธรรมนาพิกรรมุภิขุนสมิตติวงศังเข็มิยาตุสิตายามากัตถกาจายาสสสินโนลมพิตการามาเสตถาโชดินามาจาอาสวะนิมราติโนอาคูอัฐากูปรานิมิตาทาเสเตทัรทากายยาสัพเพนะะตาวนิโนอิทิมันตชุติมันตวน้มันตัวยสสสินโนภวธรรมนาอภิกรรมุภิขุนสมิตติวงศัง สัตเทเตเทวณิกายาสัพเพนัตตวนิโนนะมันวะเยนะอคันชุงเยจันเยสติสาสหะปวุทธะชาติมักขีลังโอคดินมะนาสวังทักเขโมขตารังนาคังจันทังวะอสิตาติดตังสุพรมาปรมโตจะปุตตาอิติมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปาขะสมิติงวะนังสหัสสะพรมมะลโลกานังมหาพรมาทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายุยเยสิโส ทัศเศรษฐาอิสรอาอคูปัเจกัสวัตินโนเตสันจักมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจจัสเพลพิกันเตสินเทเทเวสพ,พรม,มกเกมาราเสนาพิกามิปัสสะกันหาสะมันธิยังเอทะคันหตะพันธะอาราเคนะพันธะมัตถุโบสมันตาปริวารีธามาโวมิจิถะโกจิหนังอิติตถามหาเสนกันหาเสนาเปสีิปานินาตละมาหาจาัจชะสรางกัตวาณาเพร,ระวังยถาปุสโกเมโขธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุาวติสังกุตโถสยังวเสตันจัสัพาพาปิญญายวาวัคิตวานาจากุมาต,ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกส,สเสนระเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานาถพิกโวเตจะจะอาตปรบมกรุงสุตตวพุทธตัสศาสนังวีตาราเคหิปกมุงเนสังโรมปีชยงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเดสตาติ